สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านผม FLOOKGHOST GAME แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Dynasty Warriors ห้า กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะเก็บอาวุธของกำเหล่งนะครับ มา ซึ่งในโหมดเนื้อเรื่องก็จะเป็นด่านแรกนั่นเอง เอาล่ะด่านนี้แหละครับ เล่นในระดับนรกไปเลย เอาละครับ เราก็มาดูในส่วนของตัวละครกำเหล่งกันนะครับ เดี๋ยวขอเป็นชุดก่อน อ่าเฮ้ย ชุดนี้เท่ดีนี่ว่า เอาชุดนี้แล้วกันเนาะ จัดไปครับ โอเค เรามาดูอาวุธขั้นสุดยอดของกำเหล่งกันเลย นี่ไง คือผมได้มาละ ง่ายๆครับ เพิ่มมูโซ สิบห้า พลังโจมตี สิบเก้า บลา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 อะไรก็ว่ากันไป ตอนนี้ครับ ส่วนของไอเทมขอใส่เป็นเอ่อเพิ่มพลังโจมตีอ่าอันนี้ขอเปลี่ยนเป็นเพิ่มพลังป้องกันแล้วกันเนาะ โอเค ภารกิจง่ายๆนะครับ ก็แค่สังหารเหล่งโจกับเหล่งทองนะครับ ซึ่งสองคนนี้จะเป็นพ่อลูกกัน อ่า อยู่ไหนเอ่ย นี่ไงเหล่งโจ พ่อของเหล่งทอง นี่ไงเหล่งทองอยู่นี่ คือต้องฆ่าสังหารตัวพ่อก่อนนะครับ แล้วค่อยไปสังหารตัวลูก ภารกิจง่ายๆแค่นี้ครับ แล้วเราก็จะได้ของมา ก็เหมือนกับในประวัติศาสตร์จีนนั่นแหละครับ กำเหล่งอ่านพ่อของเขา เอาละ สังหารก่อนเลยไอ้พวกนี้โอ้ยโดนโดนโดนตอดโดนตอดโยโยโจโจเอาสินั่นแหละสวยครับมาดิครับ มาแล้วมาแล้วมาสิ มาสิโดนเข้าไปสิ
To our plans.
ก็มาสิครับอืมเล่นระดับนรกนะครับไม่ใช่ธรรมดานะ อ่าครับเรียบร้อย สังหารไปแล้วครับ เหล่งโจโดนสังหารไปแล้วได้ขวานมาด้วย Father ท่านพ่ออ้าว
Will be mine.
เอาละครับเป็นเรื่องแล้วครับต่อไปนะครับเราก็ไปจัดการเหล่งทองนะครับ เพราะว่าเหล่งทองมันจะมาล้างแค้นให้กับพ่อเขานั่นเอง ตรงในตามประวัติศาสตร์เลย สามก๊กเลยตรงๆเอาละตอนนี้ข้าได้ห้าสิบตัวแล้วก่อนอื่นนะครับสังหารในพวกนักธนูก่อนอ้าว cutscene พอดีวิ่งมากับพวนดังเลย ฮะยา อืมปะทะกันแล้ว ฮะ เฮ้ย ข้าไปทำอะไรให้เจ้าไม่พอใจงั้นเหรอ
Think you could escape the son of the man you murdered?
เจ้าคิดว่า จะ หลบหนี ไปได้งั้นเหรอนี่ข้าคือลูกชายของเขานะเว้ยคนที่แกสังหาร และตอนนี้ข้าจะมาล้างแค้น สับสับสับเป็นไงล่ะส step เดิมสังหารพวกนักธนูให้หมดก่อนไม่งั้นแม่งตอดเราดีจังเลยตัวเดียวก็ไม่ให้เหลือนะครับ อันตรายมากพวกเนี้ยเอาเซ่มาดิเด่งทองเสยแบบ Devil May Cry นั่นแหละสับสับสับเอาสับไม่โดนอุ้ยโดน เอาซีทำให้ตายไปเลยโหวิ่งอย่างเดียวครับ วิ่งตัดอย่างเดียว
Truly a hero of our time.
โหเอาซีอืมนี่มีท่า combo combo ขั้นสุดยอดเป็นไงล่ะเสยขึ้นไปแบบติดไฟนะครับ สับสับ นี่จุกจุกอุ้ยโดนโดนอู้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 หัวหัวหัวสิงหัวสิงโดยด่วนอืมหัวสิงโดยด่วน
Nothing compared to
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เล่นระดับยากที่สุดของเกมด้วยอ่ะเอาเซสับให้หมดก็มาดิครับ เอาดีเป็นไงล่ะเออเหล่งทองก็เหล่งทองเอออืมอืมเจอกำเหล่งไปเป็นไง เออ เอาสิเสยดิอุ้ยโดนโดนโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอือนี่วิ่งเลยถ้าไม่ตายไม่โดนเลยไม่โดนเลยโดนแต่พวกทหารเฮ้ยขวานขวานขวานฟ้าหน้าดำเก็บมานั่นแหละครับสวยเอาสิมาดิเล่งทองเล่งทองมาดิเล่งทองก็เล่งทองอืม เสยไปสิครับเอาดิสับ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 เป็นไงล่ะนั่นแหละสวยมาดิครับ ปึ๊บอืมเสยนี่ได้ได้ได้อยู่เรียบร้อยครับ เหล่งทองตายไปเรียบร้อยแล้ว สังหารเหล่งทองได้แล้วอ้าวแล้วเราก็มาดูไอเทมกันครับ ว่าอ่านี่ไงอยู่ในฐานเรานั่นเอง ไปเลยครับย้อนกลับไปนิดหน่อย ไปเก็บอาวุธขั้นสุดยอดของกำเหล่งกัน ไปเลยขึ้นมา กระต่ายแดง ไปแล้วครับ ข้ามสะพานไปเลย โอ้โห นี่เล่นระดับ ยากที่สุดแล้ว โอ้โห เลือดเหลือแค่เนี้ย ตาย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  ดีได้ได้ซาลาเปามาลูกนึง โอเค ไปเลยครับ หาอาวุธ แวะ แวะกล่องนี้ก่อนดิ นั่นแหละ อ่า ได้ไอเทมมา ไม่รู้ว่าคือไอเทมอะไรไปสุ่มเอา นั่นไง อยู่นั่นไง รังไม้แดงๆ สวยงาม ตรงนี้นี่เอง อืม เก็บมาเลยครับ
We can't hold them.
โชะนั่นแหละ
Send reinforcements.
ก็คืออาวุธที่ผมใช้อยู่นั่นแหละ ไปแล้วครับ ต่อไปก็แค่ไปสังหารซุนกวน ตามประวัติศาสตร์นี่ตอนนี้ กำเหล่งยังไม่ได้อยู่กับซุนกวนนะครับ ไปเลย นู่นน่ะ อยู่ข้างล่างสุดของแผนที่เนี่ย โชะเข้าไป หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว ก็มาดิครับ มาสิ มาสิ ชนแหลก ชนแหลกแจกกำปั้น เฮ้ย ไม่ใช่ แจกดาบ <laughs> ชนแหลกแจกดาบ ชนแหลกแจกดาบ เอาซิ มาสิครับ ไม่สนแล้ว ไม่สนแล้ว สนแต่กวน สนแต่ซุนกวน คนเดียวเท่านั้น ไปแล้วครับ ชนแหลกแจกดาบ เอาสิ ชนแหลกแจกดาบอีกแน่ ชนไปเลย ไอ้พวกนักธนูมา แม่ทงแม่ทัพเล็กแม่ทัพใหญ่ไม่สนแล้วครับ สนแต่ซุนกวน ตัวเดียว เอาละก่อนอื่นเราก็จัดการไอ้พวกนักธนูก่อน มันจะมีอยู่สามจุด นั่นแหละ เสยเข้าไปสิ หนึ่งจุดผ่านไป จุดที่สอง นั่นเอ้ยไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน อืม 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 หนี หนีทำไม หนีทำไมฮะ เอาสิ โชะ ปุ้ม สับ สับโน่นอยู่ อีกจุดหนึ่ง ใส่ไปเลย วิ่ง วิ่งเข้าหา นั่นแหละครับ
Pretty flashy display.
มาซุนกวน ซุน อู้โดน โดน เอา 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 ยังไง ยังไง ซุนกวนเสยแบบเดวิลไม่คลาย อุ้ย โดน เดวิลไม่คลายก็มา เอาสิ สับ สับ นั่นแหละ สวย โดน โดนทุกเม็ด อุ้ย อืม นั่นแหละ เสย เอาสิ skill หากิน อู้ เผลอแป๊บเดียวเลือด เฮียเลย เอาแล้วครับ ความเฮียบังเกิดอีกแล้ว เอาดี ซุนกวน เอา เอาสิ เอ้ย อย่า เอาสิ หัวสิงก็เอา มาดิ มา สับ สับ เอาสิครับ เอาสิ สับเข้าไป อืม ว่าไงเรา เออ ว่าไงเราว่าไงเราอืมชนแหลกแจกดาบอืมเอาสิจุกก่อนจุกจุกจังหวะนี้เราต้องจุกแล้ว เฮีย โชว์เอาไม่โดนอีก เฮ้ยหายหายซุนกวนหายซุนกวนหายอยู่ไหนโชว์เอายังโดนยังโดนแจ๋วแจ๋วแจ๋วอยู่ อืมเสยเข้าไปจุกก่อนจุกจุกให้จุกให้พลังท่าไม่ตายมันเต็มก่อน
We cannot win this battle without defense.
เอาดิรอท่าไม่อ๋อเอาพวกนักธนูยิงอยู่ตรงนี้อืมเข่าไปซะเจอเข่าลอยไปซะอืมเรียบร้อยมาสิเอาซุนกวนอยู่ไหนมา มาชนแหลกแจกดาบเฮีย เอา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 เอ้ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่อุ้ยอุ้ยโดนโดนเอาสิ มาสิเสยเข้าไปเฮียต่อเอาแล้วอ๋อไปแล้วอยู่ไหนโชว์เรียบร้อยครับ ซุนกวนตาย โอ้ยก็จะผ่าน เหนื่อยเหมือนกัน
You've got no chance against me.
เก้า นาทีแล้วเนี่ย จบสักทีนี่แหละครับคือการเก็บอาวุธของกำเหลงนั่นเองสังหารแค่สะแค่สองตัวเท่านั้นนะครับ ก็คือเหล่งโจกับ เหล่งทองตามลำดับนะจ๊ะ โอ้ยเหนื่อย เนี่ย สังหารแม่ทัพทั้งหมดสามตัวเอง <laughs> เอาละคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแชร์กันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าขอทิ้งท้าย ด้วยฉากจบ
A new bodyguard has come to act in your service.
ของ กำเห ลง
So the land is now ours. Huh. I guess that's nice, but it's no fun. Ha! I knew it couldn't last for long. All right. Gan Ning is back in action!